ปุ้ยแอลกอฮอล์เปิดใจครั้งแรก หลังเจอดราม่ารักยกคำสอนพ่อจำขึ้นใจไม่ลืม จากประเด็นดราม่าการเลิกราของลูกทุ่งสาวลำไยไหทองคำและปุ้ยแอลกอฮอล์บานปลายเป็นข่าวใหญ่โตเพราะบุคคลที่ 3 และ 4 สุดท้ายลำไย ปุ้ยก็เลือกที่จะหันหน้ากลับมาคุยกันปรับความเข้าใจกันและคืนดีกันอีกครั้ง และล่าสุดปุ้ยได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก ในรายการดังกับเรื่องที่เกิดขึ้นสภาพจิตใจปกติไม่ได้เครียด หรือร้องไห้อะไร เพราะทุกอย่างถ้าเราจัดการความรู้สึกตัวเองได้ มันก็จะไม่มีปัญหา ปุ้ยบอกด้วยว่าคิดว่ามันเป็นธรรมดาของธรรมชาติทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็จะมีปัญหากันทุกคนแต่มันขึ้นอยู่กับว่า เราจะวางได้เร็วแค่ไหน ถ้าเราวางได้เร็วเราก็จะทุกข์ไม่นานคนที่วางช้าก็ทุกข์นาน ทุกข์ได้ครับ แต่เราก็ไม่ต้องไปยึดติดอะไรกับมัน เดี๋ยวพอหมดเรื่องนี้ ผมก็จะต้องทุกข์ใหม่อีกแล้วเดี๋ยวก็จะเรื่องมีทุกข์ต่อไปอีกแบบนี้เรื่อยๆครับ ทั้งนี้บางช่วงบางตอนปุ้ยยังได้เผยถึงคำสอนของพ่อที่บอกเอาไว้ ลูกผู้ชายต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอยู่ไหนก็ได้แต่อย่าไปทำให้ใครเดือดร้อน เป็นคำสอนที่จำขึ้นใจเลย เรื่องที่เกิดขึ้นปุ้ยเผยว่ารับรู้อยู่แล้ว ในบางเรื่องแต่ที่วางได้เร็ว เพราะอยู่กับความทุกข์มาตั้งแต่แม่ป่วยเคยจะเสีย2 รอบแล้ว มันทำให้ผมเข้าใจว่าวันใดวันหนึ่งพวกก็ต้องจากกันไม่จากเป็นก็จากตายก็ตาม ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตปุ้ยมักจะบอกกับคนอื่นว่า พี่ไม่ต้องมาเศร้าเรื่องผมนะปัญหาพี่ก็ยังอีกเยอะพี่ยังต้องใช้ชีวิตต่อเอาชีวิตผมเป็นบทเรียนแล้วกัน ก่อนจะทิ้งท้ายถึงแฟนๆที่คอยเข้ามาให้กำลังใจว่า ขอบคุณทุกคนสำหรับทุกคนกำลังใจดีใจ ที่ได้รับกำลังใจจากทุกๆคนนะครับ ผมก็ขอส่งกำลังใจคืนกลับไปให้ทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ